ไปดูข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีครับก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อเริ่มเปิดเนี่ยนะครับผมจะนั่งอยู่ในห้องประชุมที่ตึกบัญชาการชั้นห้าทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการ สั่งการข้อราชการของท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่าผู้นำของประเทศไทยนะครับเวลาที่ไปพบอะไรมาก็แล้วแต่นะครับคณะทำงานก็อาจจะเสนอมาที่นายกรัฐมนตรีแต่ว่ากระทรวงทบวงกรมอาจจะทำไปแล้วบ้างหรือยังไม่ทำบ้างท่านนายกก็จะเสนอข้อสั่งการดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกครับก็คือเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้ สถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้เนี่ยนะครับถ้าไม่ดรามุ่งดราม่าอะไรกันเนี่ยนะฮะผมว่านายกเนี่ยสั่งการ เยอะมากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะเพราะผมเนี่ยเป็นคณะกรรมการของสปช.ก็คือศูนย์ช่วยเหลือน้ำท่วมภาคเหนือเนี่ยนะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นของภาคใต้เนี่ย ตั้งแต่เตือนบอกว่า ยี่สิบห้า เป็นต้นไปถึง สามสิบ ธัน อ่า สามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยโอ้โหฝนจะหนักคนก็ไม่เชื่อเฮ้ยมันเข้าหน้าหนาวแล้วนะจิรายุฝนมันจะมาอีกเหรอก็ภาคใต้ตกกันเป็นวรรคเป็นเวรนะครับนี่สัปดาห์นี้เริ่มจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าวันที่ สิบสอง ธันวาเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาโดยสปช.เนี่ยก็ พยากรณ์อากาศนะครับว่าภาคใต้ก็จะเริ่มเบาบางลงแล้วก็จะมีอากาศเย็นๆโดยเฉพาะพื้นที่สูงนะครับ สถานการณ์ภาคใต้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าแม้ว่าในขณะนี้จะทยอยกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ก็ขอให้ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับเร่งลงไปตรวจสอบแล้วก็นำกลับเข้ามาเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับว่าจะสามารถดำเนินการได้แบบไหนอย่างไรบ้าง นอกจากนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ยังสั่งการนะครับเพื่อที่จะเดินหน้าตรวจสอบพื้นที่ตกหล่นหลังน้ำลดเพื่อเตรียมเข้าสู่โหมดเยียวยาในทุกมิตินะครับ ที่แน่ๆครับ การประชุม video conference ตั้งแต่วันประชุมครม.เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับก็มีการใช้ หลักการในการอนุมัติเงินเยียวยาเบื้องต้นของจังหวัดนะครับปกติจังหวัดเนี่ยเวลามีเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เขาจะมีประมาณยี่สิบล้านบาทคือผู้ว่าจัดการได้เลยเฮ้ยเอาไปซื้อข้าวกล่องนะไปซื้อเรือท้องแบนนะเอาไปทำโน่นนี่นั่นนะอันเนี้ย เขาจะสามารถดำเนินการได้เลยแต่ว่าสถานการณ์ขณะนี้เนี่ยนะครับสัปดาห์ก่อนหน้านี้ท่านนายกบอกว่าเฮ้ยมันใหญ่ เรื่องมันใหญ่ก็อนุมัติหลักการเพิ่มเข้าไปครับว่าท่านสามารถอนุมัติได้เลยห้าสิบล้านบาทไปซื้อเรือท้องแบนจะไปใช้อะไรยังไงก็แล้วแต่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในภาคใต้ดำเนินการเลย อันนั้นเป็นเรื่องเฉพาะหน้านะครับ เรื่องของการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องครับจำได้เมื่อปีห้าสี่เนี่ยโอ้โหผมเนี่ยหนักหนาสาหัสบ้านผมรามอินทราคลองสามวาชีวิตไม่เคยคิดว่าน้ำจะท่วมอ่ะดอนเมืองทุ่งดอนเมืองที่เป็นดอนเนี่ยมันที่สูงเนี่ยก็ไม่เคยคิดว่าจะท่วมมันก็ท่วมตอนนั้นเนี่ยก็เยียวยากันไปหลังละ สามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็ว่ากันไปตามสภาพ นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเยียวยาแบบไปเลยห้าเก้าพันขออภัยครับ เก้าพัน ก็ปรากฏว่าที่ประชุมครม.ก็อนุมัติหลักการนะครับว่าบ้านทุกหลัง เก้าพัน และขั้นตอนต้องน้อยนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องแบบโอ้โหเยอะเรื่องราวต้องถ่ายลงถ่ายรูปจริงๆแล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านระดับตำบลอบตเนี่ยช่วยรับรองอยู่แล้วรู้อยู่แล้วในหมู่บ้านนี้ตามียายมาตาสาตาแมนรู้แล้วบ้านหลังไหนอะไรยังไง แต่กรณีที่ท่านควรจะถ่ายภาพไว้เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือก็ถ่ายรูปได้ก็เก็บไว้หน่อยครับเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีรายละเอียดครับเช่นบ้านหลังนี้ เป็นบ้านเหมือนกันแต่อีกหลังไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันคืออะไรครับข้างในท่านมีที่นอนหมอนมุ้งมีตู้เย็นมีเครื่องไฟฟงไฟฟ้าอีกบ้านหนึ่งไม่มีอะไรเลยท่านถ่ายเก็บไว้นะครับจริงๆแล้วก็เป็นประโยชน์ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายครับแต่ว่าเวลาทางการเข้าไปตรวจสอบเขาก็จะได้จัดลำดับการให้เงินเยียวยาให้กับท่านได้เหมาะสมกับสิ่งที่ท่านเสียหายไปนะครับจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นรัฐบาลก็กำลังเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบอย่างที่ผมบอกครับว่า น่าเบื่อเหมือนกันนะท่านผู้ฟังครับ เนี่ยอย่างช่วงนี้อ่ะเดี๋ยวมีภัยหนาวแล้ว เดี๋ยวมกรากุมภามีนาเมษาเฮ้ยภัยแล้งอีกแล้ว เดี๋ยวตุอะไรอ่ะกรกฎาสิงหากันยาอ่ะเจอภัยฝนอีกแล้วมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลกำลังเร่งแก้ไขปัญหาอย่างรีบด่วนนะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับเงินฉุกเฉินที่จะได้รับของส่วนราชการนั้นก็เพิ่มเติมขึ้นไปแล้วนะครับจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเยียวยาให้กับพี่น้องในพื้นที่ครับ นอกจากพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในภาคใต้แล้วท่านก็ได้รับผลกระทบจากบ้านเรือนต่างๆเนี่ยนะครับคราวนี้ก็ไปดูเรื่องของ เกษตรกรกันบ้างแน่นอนครับพื้นที่เรียกสวนไร่นาก็เยอะแยะมากมายหลากหลาย คุณอนุกูลพฤกษานุศักดิ์ครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็อธิบายเรื่องนี้ครับบอกว่าเอ๊ะทางด้านการเกษตรเนี่ยถ้าจะต้องเยียวยาเนี่ยจะต้องทำแบบไหนอย่างไรที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับก็อนุมัติงบประมาณประมาณ สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับช่วยชาวนาไร่ละพันนะครับก็ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เป็นเกษตรกรในภาคใต้ท่านก็รู้จักมักคุ้นกับธนาคารต่างๆเช่นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารกรุงไทยธนาคารของรัฐอีกเยอะแยะมากมายนะครับก็สอบถามรายละเอียดนะครับว่าสิทธิ์ของท่านเนี่ยดำเนินการได้แบบไหนอย่างไรนะครับโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาให้กับพื้นที่ในภาคใต้นะครับ เมื่อวานนี้ครับคุณอนุกูลรองโฆษกรัฐบาลครับก็รายงานมาที่ผมนะครับบอกว่าได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสงขลา นะครับแล้วก็ไปที่อำเภอสะเดาไปที่อำเภอคลองหอยโข่งที่จังหวัดสงขลาครับเพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนแล้วก็นำถุงยางชีพไปให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับพี่น้องภาคใต้ก็บอกว่าขอบคุณรัฐบาลนะครับที่ช่วยกันแก้ไขปัญหาเราจะพยายามไม่ให้ตกหล่นนะครับผมเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวมาทั้งชีวิตเข้าใจเลยครับเวลาทางการไปเยียวยาเนี่ยนะครับหรือว่าลงไปในพื้นที่เนี่ยมีร้อยหลังคาเรือนไปได้เก้าสิบหลังคาเรือนตกหล่นอีกสิบหลังคาเรือนอันนี้ต้องเร่งแก้ไข อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งการมานะครับ เอาไปดูอีกเรื่องนึงครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเรื่องของ บ้านคนไทยคณะรัฐมนตรีก็รับทราบโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยบริเวณสถานีรถไฟที่มีศักยภาพนะครับในโครงการที่มีชื่อว่าโครงการบ้านเพื่อคนไทย สมัยก่อนร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเวลาทำทางรถไฟเนี่ยนะครับก็จะขยายไปซ้ายขวาอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมยกตัวอย่างในกรุงเทพมหานคร สมัยเด็กๆเนี่ยผมเนี่ยเติบโตมาจากตำรวจรถไฟคุณพ่อเป็นตำรวจรถไฟ อยู่แถวแถวเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยฮะ ฝั่งปตท.ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่ากมสิบเอ็ดเวลานับจากอนุสาวรีย์วิ่งมาเนี่ยนะตรงนั้นเขาเรียกกมสิบเอ็ด พื้นที่การรถไฟเยอะแยะมากมายนี่แต่เฉพาะกรุงเทพที่ไหนล่ะครับทุกประเทศครับทุกจังหวัดที่มีรถไฟวิ่งไป รัฐบาลก็บอกว่าเฮ้ยถ้าพื้นที่ต่างๆเนี่ยบางที่ก็ปล่อยให้บุกรุกกันไปเนี่ยเราเอามาจัดระเบียบได้ไหมบริหารจัดการให้คนที่เขาไม่มีบ้านได้มีบ้านอยู่ได้ไหม มีสัญญาอย่างชัดเจนได้ไหมสิบ ยี่สิบ สามสิบปีสี่สิบปีก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นโครงการนี้ครับ จะต้องเป็นโครงการที่มีตำแหน่งใกล้กับสถานีรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดหลักที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจหรือศูนย์กลางภูมิภาค เป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ในบริเวณศูนย์กลางชุมชนมีความพร้อมในการพัฒนาพื้นที่และความพร้อมของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานคือไปไม่ใช่ไปอยู่กลางทุ่งกลางป่าต้องมีถนนหนทางเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ เรียกง่ายๆก็คือว่าพื้นที่ของการรถไฟนั้นเนี่ยจะต้องเป็นพื้นที่ที่งดงาม ก็รอดูต่อไปนะครับคณะรัฐมนตรีแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องก็จะนำเรียนให้กับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้ติดตามต่อไปครับ ประเทศไทยกำลังพัฒนาท่านผู้ชมครับแต่แต่เกิดมาเนี่ยผมก็ได้ยินคำนี้เป็นตั้งแต่เด็กแล้วนะ ท่านผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมฮะนักเรียนพวกเราเนี่ยอยู่ในประเทศกำลังพัฒนานะมีประเทศด้อยพัฒนานะมีประเทศเจริญแล้วนะพัฒนาแล้วนะ แน่นอนครับรัฐบาลเมื่ออังคารที่ผ่านมาก็พยายามจะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนหนทางรถไฟการเชื่อมต่อสามสิบบาทชีวิตของพี่น้องประชาชนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะมันรวมๆกันอยู่ ล่าสุดครับ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เคาะในการแก้ไขปัญหาให้กับคนรอบนอกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับถ้าเกิดท่านใดไปถนนพระรามสองเนี่ยนะฮะวิ่งไปตรงนั้นจะมีเขาเรียกบางขุนเทียนตรงนั้นเนี่ยจะมีวงแหวนรอบนอกเขาเรียกวงแหวนกาญจนาภิเษกโอ้โหติดสาหัสสากันรถเยอะเพราะคนที่มาจากฝั่งตะวันออกก็ดีมาจากภาคใต้ไม่อยากผ่าเมืองกรุงเทพอ่ะจะไปภาคเหนือก็วิ่งวงแหวนเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีโทษครับนายกรัฐมนตรีก็ได้อนุมัตินะครับผ่านทางคณะรัฐมนตรีในเรื่องของทางยกระดับบางขุนเทียนบางบัวทองของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมครับเป็นโครงการทางด่วนที่เรียกกันว่า เอ็ม เก้า นะฮะ มีความยาวประมาณ สามสิบแปดจุดแปดห้า กิโลเมตรครับเริ่มต้นตั้งแต่ทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน ไปถึงจุดตัดทางต่างระดับบางบัวทองไอ้เส้นที่จะไป แถวแถวสุพรรณบุรีอะไรนู่นน่ะนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปสุพรรณเลี้ยวขวาก็ไปออกบางปะอินอะไรแถวๆนั้นนะครับพูดง่ายๆคือรับรถจากทางภาคใต้ที่จะมาจากพระรามสองก็ดีเพชรเกษมก็ดีเนี่ยนะฮะก็จะไม่ต้องมาผ่านวงแหวนหรือว่าชั้นนอกชั้นในเรียกง่ายคือวงสามอ่ะนะครับ ก็จะเป็นทางยกระดับครับค่าบริการก็รถสี่ล้อสิบบาทบวกด้วยบาทห้าสิบสตางค์ก็นับเป็นกิโลเมตรนะฮะท่านใช้สิบกิโลก็สิบบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็เริ่ม ปีหน้าครับคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณสักปีเจ็ดหนึ่งแต่ว่าที่ประชุมครม.ก็รับทราบนะครับว่าถ้าเกิดเสร็จก่อนละบางช่วงเปิดก่อนเลยได้ไหมจัดไปครับรัฐบาลก็เห็นชอบนะครับว่าถ้าสามารถที่จะเปิดก่อนได้ก็เชิญนะครับ เอาไปดูเรื่องสุดท้ายครับแหมเผลอเวลาแป๊บเดียวนะฮะเวลาเดินทางมาไวเหลือเกิน ก็มีคนถามครับว่าเงินหมื่นเนี่ยนะที่ปล่อยออกไปตั้งแต่ช่วงเดือนกันยาพฤศจิกาเนี่ยนะ ผลเป็นอย่างไรบ้าง รัฐบาลพูดเองก็จะอวยตัวเองนะฮะก็เป็นข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติครับก็ไปดำเนินการสำรวจความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ทำตั้งแต่วันที่สี่ถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนครับ ที่น่าสนใจครับคำถามก็คือว่าของขวัญปีใหม่ที่ต้องการจากรัฐบาล และการใช้เงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนทั้งกลุ่มเปราะบางและกลุ่มคนพิการอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าท่านผู้ชมครับผมก็เรียนระเบียบวิธีวิจัยมาเยอะนะฮะปกติทำกลุ่มตัวอย่างสัก สามพัน ห้าพัน เนี่ยก็เยอะแล้วนะ อันนี้กลุ่มตัวอย่างทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ราย ทั่วประเทศนะฮะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มผู้ที่ได้รับเงินหมื่นจากรัฐบาลไป คำถามน่าสนใจครับ ประชาชน แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ครับบอกว่ามีความพึงพอใจต่อภาพรวมของโครงการนี้ก็คือผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการในระดับมากมากที่สุด มากเนี่ยร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดแปด มากที่สุดร้อยละ สามสิบเก้าจุดเก้า และร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดแปด ระบุว่ามีความพึงพอใจนะฮะ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสอง บอกว่าปานกลาง ศูนย์จุดเก้า บอกว่ามีความพึงพอใจในระดับน้อย ก็พูดง่ายๆก็คือประชาชนมีความพึงพอใจครับสำนักงานสถิติก็ลงไปถามต่อครับว่า ตกลงแล้วชอบอะไรเอาเงินไปทำอะไรบ้างครับไม่รู้ว่าท่านไปฟังแล้วท่านผู้ชมตรงใจหรือเปล่านะหรือว่าตรงกับที่ท่านนำไปใช้หรือเปล่านะครับประชาชนร้อยละเจ็ดสิบแปดครับบอกว่านำเงินไปใช้จ่าย นะทั่วไป ขณะที่ สิบสองจุดแปด ครับบอกว่านำไปชำระหนี้สิน แล้วก็ สิบเอ็ดจุดสี่ ท่านผู้ชมครับบอกว่าเก็บออมไว้ นะฮะ คำถามก็ถามต่อแล้วเอาเงินไปทำอะไร อีกประเด็นหนึ่ง เก้าสิบห้าจุดหนึ่ง ครับบอกว่าเอาไปซื้ออาหารและเครื่องดื่มเช่นข้าวสารหมูสดเป็นต้น รองลงมาไปซื้อของใช้ในครัวเรือนเช่นผงซักฟอกสบู่ยาสระผมยาสีฟันอะไรก็ว่ากันไป แดสิบเก้าจุดหนึ่ง ที่เหลือครับร้อยละห้าสิบเจ็ดเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำประปาค่าไฟ อะไรต่างๆค่าโทรศัพท์อะไรเนี่ยนะ จากนั้นครับที่เหลือ ร้อยละยี่สิบหก จุดเจ็ดเอาไปจ่ายค่าน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็แก๊สหุงต้มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ คำถามต่ออีกที่แรกๆนะท่านผู้ฟังจำได้ไหมฮะบอกอู้เดี๋ยวไปเข้ากระเป๋าของพวกเศรษฐีพวกร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆอะไรนั่นนะฮะ <coughs> ขออภัยครับโพลก็ตอบอย่างนี้ครับบอกว่า ร้อยละเก้าสิบหกจุดสามท่านผู้ฟังครับ นำเงินไปใช้จ่ายที่ร้านค้าในชุมชนอ่าและก็ร้านขายของชำ รองลงมาก็ไปใช้พวกหาบเร่แผงลอยทั่วไปในตลาดร้อยละเจ็ดสิบจุดเก้า ที่เหลือเนี่ยนะฮะไปอยู่ประมาณสัก สิบแปดจุดสี่ เนี่ยก็ไปใช้พวก ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรร้านสะดวกซื้อก็แล้วกัน convenience store น่ะเนาะเข้าใจง่ายโดยสรุปครับว่าพี่น้องประชาชนมีความมั่นอกมั่นใจนะครับว่าโครงการนี้จะดีขึ้น คำถามต่อไปครับพี่จิรายุครับน้องจิรายุครับคุณจิรายุครับว่า เฟสสองผู้สูงอายุหกสิบปีได้เมื่อไหร่ จริงๆแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมีเรื่องเข้ามาในที่ประชุมครม.มีข้อสังเกตบางอย่างครับช้าสัปดาห์หนึ่งแต่ชัวร์ และกำหนดการในปีหน้าก่อนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยไม่น่าจะเลยเถิดไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากบอกคุณพ่อคุณแม่ครับที่อายุหกสิบปีขึ้นไป เฟสสองมาแน่แต่ขอปรับอะไรอีกนิดๆหน่อยๆครับ คืออยู่ระหว่างการเดินทางไปถึงเป้าหมาย มีการแก้ไขปรับปรุงแต่เป้าหมายที่จะนำพาและก็แจกให้กับพี่น้องหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยยังไงก็ชัดเจนครับว่าก่อนเดือนกุมภาพันธ์ เฟสสามครับรอติดตามต่อไปครับไม่ต้องกังวลครับหนึ่งมีแล้วสองมีแล้วสามมันจะไม่มี จะได้ยังไงล่ะครับอ้าววันนี้เวลาเดินทางมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ สัปดาห์นี้ครับจะมีการแถลงผลงานรัฐบาลซึ่งมีชื่อว่า สองห้าหกแปด โอกาสไทยทำได้จริงนายกรัฐมนตรีก็จะแถลงในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลา สิบนาฬิกานะครับเพื่อบอกครับว่า เก้าสิบ วันทำอะไรไปแล้วบ้างและปัจจุบันทำอะไรอยู่และอนาคตทิศทางประเทศไทยจะเดินไปในทางไหนแน่นอนนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับไทยแลนด์สู้ๆไทยแลนด์ต้องยืนหนึ่งในเวทีระดับโลกไทยแลนด์ไม่ด้อยไปกว่าประเทศใดในโลกนี้ครับพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้นะครับกับผมจิรายุห่วงทรัพย์วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีช่วงเดือนสุดท้ายของปีอากาศหนาวๆอย่าลืมหาความสุขด้วยการท่องเที่ยวทั่วไทยไปได้ทุกที่ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ